สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้เมย์พาเพื่อนๆมาชมผ้าไหมมัดหมี่นะคะ สีเคมีนะคะ เป็นผ้าสามตะกอนะคะ ขนาดความกว้างหนึ่งเมตรนะคะ ยาวสองเมตรนะคะ ผืนนี้เป็นลายระยูลทมนะภาษาเขมรนะคะ ภาษาไทยเรียกว่าลายสร้อยระยะนะคะ สนใจผืนนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ บอกเลยว่าสวยมากๆเลยนะคะสำหรับผ้าไหมชิ้นนี้นะคะ สนใจผืนนี้นะคะ แคปหน้าจอทักหาแม่ค้าได้นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ